มากินร้านชาบูพุงกางกัน หมดปัญหาเลือกไม่ได้ระหว่างชาบูกับปิ้งย่างก็จับมัดรวมกันไปเลยสิครับ
ระ ขณะนี้เราอยู่สามแยกก้ำกึ่ง บางแสน ชลบุรี ร้านชาบูพุงกาง ที่นี่เขามีทั้งเนื้อ ทั้งหมูให้เลือกหลากหลาย ลูกชิ้นละลานตา ผักสดใหม่ น้ำจิ้มครบครันเขามีให้เลือกสามราคา ใช้มือถือสแกนดูเมนู แล้วเลือกของได้เลย สะดวกจริงๆคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเลือกเซตไหนได้สองเตา
ก็
ส่วนใครสั่งซุปหมาล่าก็เพิ่มอีกแค่หัวละยี่สิบเก้าบาท แถมพริกกับน้ำจิ้มหมาล่าอีก จะคุ้มไปไหนเนี่ย
อุ้ย
เอาลูกชิ้นลงไปต้ม กลายเป็นโอเด้งเฉย สันคอวัวภูเขาไฟ มาเป็นภูเขาไฟเลยอะครับ จับลาวามาทาเนื้อซะเลย ชาบูชาบู อุ้ยน่ากินสุดๆ ซุปหมาล่าก็ต้องคู่กับเต้าหู้หกวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ว้าว มันใช่เลย มาดูฝั่งปิ้งย่างบ้าง เนื้อย่างยังส่งเสียงสู้ๆ เราไม่สู้ได้ไง จิ้มน้ำจิ้มงาซะหน่อย อืม อร่อย เจอเมนูลูกรักซะแล้ว เสือร้องไห้ออสเตรเลีย ที่สีสวยเกินหน้าเกินตา เข้ากับน้ำจิ้มพอนสึสุดๆ จิ้มกับน้ำจิ้มหมาล่าก็อร่อย เลือกจิ้มไม่ถูกเลยทีนี้ มาเที่ยวทะเลแล้วกินกุ้งแบบไม่อั้น ฟินไหมให้ทาย ของแซ่บๆเขาก็มี อย่างเหลามาม่าหมูสับหรือกุ้งดองซีอิ๊ว ส่วนอันนี้เกินไปมาก ข้าวเหนียวมะม่วง ก็เพิ่งเคยเห็นในร้านชาบู ที่นี่ที่แรกเลย เจอร้านคุ้มสุดๆอีกแล้ว จะมากินคนเดียวก็ดี หรือจะมากับเพื่อนก็ยิ่งเหมาะเลย